โมเดลนี้เนี่ยมันอาจจะ เหมือนกันในหลาย ๆ พื้นที่
ครับ
แต่ไม่มีคนที่เข้าไปขุดคุยเรื่องนี้ออกมา ผมเชื่อว่า
อืม
จังหวัดเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันเนี่ยร้อยเอ็ดขอนแก่นสารคามเนี่ยหรือแม้กระทั่งศรีสะเกษทางอีสานใต้ที่มีไม้พยุงเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะโดนในลักษณะเดียวกัน เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมา คือตอนนี้ก็ผมเชื่อว่าหลาย ๆ จังหวัดเองเนี่ย เขาก็พยายามทำตัวให้นิ่งให้เงียบเข้าไว้นะฮะ แล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็แต่ถามว่าวันนี้มันเกิดความเสียหายไปแล้ว แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่ผมจะต้อง บอกพี่หมูนะครับว่านอกเหนือจากทางด้านของกรรมาธิการปปชวันนี้ล่าสุดเลยนะ เห็นมีข่าวมาบอกว่าทางด้านของ กรรมาธิการปปง ปราบปรามการฟอกเงินปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติด
ครับ
เขาจะเอาเรื่อง ไม้พยุงเนี่ยเข้าไป โดยเหตุผลคืออะไรเขามองว่าเป็นขบวนการครับพี่หมู
มันจะมาเล่นแค่157เล่นอะไรแค่เนี้ยแบบนี้มันก็ทำให้คนที่ คิดจะทำความผิดเนี่ยไม่กลัว นะฮะแต่ว่าถ้ามันมีเรื่องของการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ตามมาด้วย
ไม่กลัวครับ
มันเป็นเรื่องของการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ ของรัฐเนี่ยที่ถืออำนาจของตัวเองในการไป เอาทรัพยากรธรรมชาติหรือไปกระทำผิดกฎหมายเสียเองแบบเนี้ยมันโทษมันต้องหนักนะมันต้องถึงขั้นปปง.ต้องไปยึดทรัพย์อายัดทรัพย์แบบนี้จะได้เข็ดหลาบซึ่งก็มีว่าทางปปง.เขาก็น่าจะขยับอยู่ประมาณนั้นนะฮะโอ้อันนี้ดีเลย
คือได้ยินมาจากท่านที่ปรึกษาของคณะกรรมาธิการปปงสภาผู้แทนราษฎรให้ความสนใจครับจะมีการพูดคุยและแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
คือวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการดำเนินคดีกับข้าราชการ16คนแต่ผมถามว่าปปงก็ไปสนใจอะไรเพราะสนใจในเรื่องของเส้นเงินพี่หมู
อืม
เส้น คือไอ้เงินที่มาซื้อเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ พอจริงๆเนี่ยไอ้ใบเสร็จที่มันขายให้กับโรงเรียนเอาเงินเข้าโรงเรียนเนี่ยมันจะตกอยู่ลูกบาศก์เมตรเนี่ยประมาณ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะ คือที่เขาในใบเสร็จเนี่ยเขาจะขายกันซื้อขายกันในหน้าเนี่ยแค่ลูกบาศก์เมตรละหมื่นแต่ขายจริงในท้องตลาดไป
ครับ
search ดูก็ได้คุณผู้ชมไป search ดูก็ได้นะครับราคาไม้พยุงเนี่ยที่เป็นท่อนที่ยังไม่ได้มีการดำเนินการแปรรูปเนี่ย พี่หมูรู้ไหมว่าตกท่อนละเท่าไหร่1ลูกบาศก์เมตรลูกบาศก์เมตรละ 250,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปแปรรูป
อา
นะฮะเป็นแท่งเป็นอะไรเรียบร้อย ต่อ1ลูกบาศก์เมตรจะตกอยู่ลูกบาศก์เมตรละ 500,000 บาท และทีนี้
อืม
พอมันก็มีการรวบรวมไม้พวกนี้แหละแต่ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะเอาออกนอกประเทศไปได้เนี่ยราคามันจะขึ้นเขาบอกว่า5 ถึง 10 เท่าบางที่ก็20 เท่าเลยทีเดียวมันสูงขนาดนั้นเลย
โอ้โฮ